เอาละครับ มาต่อกันเลยนะครับ ข้อ สิบสอง อันนี้ก็ blank ทั้งหมด สอง จุดอีกแล้วนะครับ Blank A of money blank B like a birthday on or on New Year's Day มาแปลโจทย์กันก่อน money แปลว่าอะไร money แปลว่าเงิน like a birthday birthday แปลว่าวันเกิด or หรือ on New Year's Day วันขึ้นปีใหม่ มาดูกันก่อนแล้วกันมาแปล A กับ B ก่อนว่าเออแต่ละอันนี้มันหมายความว่ายังไงกันบ้างนะครับ Most children expect usually small gifts. Most children usually expect a small gift. โอเค อันนี้ตัดได้แน่ๆนะหนึ่งกับสอง พี่ถามน้องว่าถ้าเป็นน้องเนี่ย น้องจะเลือกอะไรระหว่าง most children expect usually small gift กับ most children usually expect small gift เพราะว่าความหมายมันเหมือนกันนะครับ ความหมายก็คือว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ย most children เด็กนี่ child กับ children นะครับ สอนเล็กน้อยใช้กับ children child นี่คือเด็กหนึ่งคน children นี่คือเป็นรูปพหูพจน์ของคำว่าชายนะ ก็คือว่าถ้าเกิดมีชาย ถ้าเกิดมีเด็กทั้งหมดหนึ่งคนเนี่ยจะเรียกว่าชาย ถ้าเกิดเด็กสองคนเป็นต้นไปเนี่ย จะเรียกเป็น children ก็เหมือน person กับ people เหมือนกันเลย โอเค most children usually expect small gift หมายความว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ย ก็ usually แปลว่าความน่าจะเป็นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ expect คาดหวัง small เล็ก gift ของขวัญ สอนอีกนิดนึงสำหรับคำว่า usually เนี่ยมันคืออะไร usually เนี่ย มันเป็นหนึ่งใน adjective ที่เอามาขยายนาม เพื่ออะไรครับ for what for what เพื่ออะไร เพื่อบอกความถี่ต่างๆ ใช่ไหมครับ เคยเห็นไหมคำนี้ always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ usually เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี often หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะครับโดยประมาณ อันนี้คือเรียงระดับตามความความสูงสุด ไปความต่ำสุดนั่นเอง always หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ usually เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ often หกสิบเปอร์เซ็นต์ sometimes บางครั้งนั่นเอง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแบบน้อยมากๆ น้อยแบบ ศูนย์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ คืออันนี้นี่คือน้อยจนเรียกได้ว่าเป็นลบเลยอ่ะ แบบว่าแบบ ไม่ไม่อ่ะ ไม่เลยก็ได้ no no เกือบจะ no แล้วอ่ะ ก็จะมีพวกแบบ roughly barely จดตามนะครับ จดตาม scarcely rarely นะ ดูอีกนิดนึง rarely barely scarcely หลักการจำนะ scarcely เนี่ยเหมือน scare ไหม หลักหลักของพี่นะหลักของพี่นะ scarce เนี่ยเหมือน scare ไหม กูกลัวไง กลัวเลยมีน้อย กลัวเลยมีน้อย scare scarce scarcely เนี่ยก็เลยกลายเป็นน้อย ส่วน barely bare แปลว่าอะไร bare แปลว่า โป๊ศูนย์เปอร์เซ็นต์ barely เลยแปลว่าน้อยมาก barefoot อย่างเงี้ย แปลว่าเท้าเปล่านะครับ แปลว่าเท้าเปล่า barely เนี่ยเลยสามารถแปลว่าน้อย ส่วน rarely เนี่ยน้องหลายคนที่จะเคยเล่นเกมอย่างเงี้ย เล่นเกมออนไลน์ก็คงมีเยอะแหละในประเทศไทยอ่ะ rarely item rare คืออะไร ของหายาก item rare ของหายากกูจะสุ่มไอเทมแบบไอเทม rare อย่างเงี้ย ของหายาก rarely เลยแปลว่าหายาก ก็คือน้อยนั่นเองนะ คำนี้เนี่ยเป็น adjective ที่มาบอกความความถี่ ซึ่งตำแหน่งของ adjective เนี่ย ตำแหน่งของ adjective อยู่ที่ไหน รู้น้องรู้ใช่ไหมครับว่า adjective นี่คืออะไร มันคือคำที่เอามาขยายนาม ใช่ไหมครับ หรือขยายอะไรก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอย่างในกรณีนี้เนี่ย usually expect หรือว่า expect usually น้องก็ตอบอะไร Usually เนี่ยมันมันไปขยายคำว่าอะไรครับ มันขยายคำว่า expect นะ เพราะอะไร เพราะบอกว่า most children เนี่ย expect ก็คือคาดหวังเนี่ย ไว้พอสมควร ก็คือ expect usually แต่อันเนี้ยผิด เพราะตำแหน่งเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้ adverb ไม่ขยาย adjective มาขยายนามอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ A black cat ใช่ไหม black มาขยาย cat a very black cat very ขยาย black และ black ก็ขยาย cat อีกทีหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย adjective เนี่ยไอ้ adverb เนี่ย ที่เป็นที่มันมาขยาย adjective เนี่ย ต้องอยู่หน้า adjective และ adjective เนี่ยต้องมาขยายนามเนี่ยต้องอยู่หน้า พูดง่ายๆพูดยังพูดง่ายๆเลยนะ ขยายอะไร อยู่หน้าอันนั้น ในกรณีนี้เนี่ย usually เนี่ยมาขยาย expect เพราะอะไร เพราะคาดหวังพอสมควร หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ most children usually expect ถ้าเกิด หนึ่ง กับ สอง เนี่ย ต้องเลือกข้อ สอง ก่อน เพราะว่าอันนี้เนี่ยผิดตำแหน่ง expect usually เนี่ยมันไม่ใช่ ต้องเป็น usually expect small gift ส่วนต่อไปข้อ สาม นะครับ ไม่เอา เพราะอะไร อันนี้เนี่ยมันเป็นการการทำแบบ passive อันนี้สำคัญมาก สำคัญมาก ข้อสอบเชิงประโยค ควรตอบในรูป active voice active voice คืออะไร active ก็คือ ประธานทำกิริยาใส่กรรมใช่ไหมครับ แต่ passive เนี่ย passive เนี่ยจะพูดประมาณว่าเอาประโยคเดิมเนี่ยให้ได้ใจความหมายเหมือนกัน แต่เปลี่ยนตำแหน่งของแต่ละส่วนของประโยคก็คือกลายเป็นกรรมเนี่ยถูกกระทำโดยประธานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งประโยคที่ดีเนี่ยประโยคทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ทำเป็น active กันปกติ ก็คือที่น้องๆรู้จักกันธรรมดาเนี่ย he she her ฉันกินอาหารอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น active กันหมด ก็คือเป็น เอส วี โอ ธรรมดา ถ้าเกิดข้อสอบเขาถามเนี่ยควรตอบในรูป active voice ก็คือแบบธรรมดาธรรมดาไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องให้มันเลิศหรูอะไรมากนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิด ส่วนข้อนี้เนี่ยผิดอย่างแรง เพราะอะไร เพราะหนึ่งเป็น passive แล้วยังไม่พอ ตำแหน่งยังผิดอีก นะครับ ตำแหน่งผิดอีก expect usually นี่ผิดแล้วนะ และยังผิดตรงที่มันเป็น passive อีก ข้อนี้ตอบข้อสองครับ Most children usually expect small gifts. เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคาดหวังที่จะได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆ อะไรต่อ คาดหวังอะไร เล็กๆน้อยๆแล้วต้องคาดหวังอะไรอีกครับ เด็กๆเนี่ยคาดหวังของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เป็นเงิน from their parents either นี่นะคำนี้เด็ดนะคำนี้เด็ด แปลก่อน from their parents แปลว่า parent แปลว่าผู้ปกครอง ข้อนี้ยากมากนะน้อง ข้อนี้ยากมากผู้ปกครอง โทษครับผู้ปกครอง special occasion พิเศษใช่ไหม occasion occasion แปลว่าโอกาส ที่ได้เจอกัน โอกาสพิเศษ โอกาสพิเศษ คำนี้พิเศษเลยนะ ปกติโอกาสเนี่ยใช้คำว่าอะไร opportunity แต่พอเป็นโอกาสพิเศษเนี่ย เขาก็ใช้คำว่า occasion คำนี้สำคัญมากครับน้อง น้องต้องจำเอาไว้เลย จดไว้ในท่อง จดไว้ในบทศัพท์เลย ว่า occasion แปลว่าโอกาสพิเศษ ก็คือว่าเด็กต่างๆเนี่ย คาดหวังเงินที่เป็นของขวัญเนี่ย จากผู้ปกครองของทั้งหลายเนี่ย ในโอกาสสำคัญสำคัญ แล้วอันนี้เนี่ย either เนี่ยทุกคนงงอะไรเนี่ย มันแปลว่าอะไร มีมาหมดเลย either either ใช่ไหม either นี่อะไรเนี่ย แล้วกลับมาดูที่โจทย์นะครับ อันนี้ or or นี่อะไร อันนี้เนี่ยเป็นคำเชื่อมชนิดหนึ่ง คำเชื่อมพิเศษนะครับ ข้อนี้ยากเพราะอะไร เพราะตรงนี้เนี่ยแหละ ข้อแรกนี่อาจจะยังไม่ค่อยยากมาก เพราะว่าวัดตำแหน่งของ adjective แต่ข้อหลังเนี่ยยาก เพราะว่าวัดคำเชื่อม ซึ่งคำเชื่อมอันนี้เนี่ยมันหายากด้วย พี่เนี่ยนานๆทีก็จะเจอนะครับที่จะมาอย่างนี้ either น้องๆหลายคนจริงๆมันสามารถอ่านได้หลายแบบ อาจจะอ่านว่า either หรืออ่านว่า either ก็ได้ แล้วแต่ว่าน้องพูดแบบ British English หรือว่า American English นะครับ either จุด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  or จุดจุดจุดอันนี้เนี่ยคือรูปแบบของคำเชื่อมชนิดหนึ่งเลย ต้องมาเป็นอย่างนี้เลยนะ ต้อง either จุดจุดจุด or จุดจุดจุดจะมา either and ไม่ได้ either to about อะไรเงี้ย of อะไรเงี้ยไม่ได้นะ ต้อง or เท่านั้น ความหมายของมันเนี่ย หมายความว่า either or เนี่ยนะฮะ ความหมายของมันเนี่ยหมายความว่า ไม่หนึ่งก็สอง เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกสองอันไม่ได้ เพราะอะไร ถ้าเกิดเลือกสองอันเนี่ย จะเป็น both ใช่ไหม both หนึ่ง and สอง either or เนี่ยหมายความว่าให้สอง choice มา เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง จะเอาหนึ่งห้ามสองจะเอาสองห้ามหนึ่งต้องใช้ or เชื่อม แล้วทีเนี้ยที่สำคัญเลยนะ คือหนึ่งกับสองต้องคล้ายกัน ถ้าเป็นนามต้องเป็นนามเหมือนกัน ถ้าเป็นกริยาต้องเป็นกริยาเหมือนกัน ถ้าเป็นของต้องเป็นของที่มันประมาณเดียวกัน อ่ะ แล้วกลับมาดูโจทย์ ทุกอันมี either นะน้อง like a of money from their parents either on a special occasion or on a New Year part or on New Year's Day ก็คือประมาณว่า คาดหวังเนี่ย ไม่ในช่วงโอกาสพิเศษ ก็โอกาสพิเศษ like a birthday เช่นวันเกิด หรือไม่ก็วันเกิดวันขึ้นปีใหม่นะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นไปได้สูง เก็บไว้ก่อน ข้อ สอง On a special occasion from either of their parents like a birthday or on New Year party ข้อนี้ผิดชัวร์เพราะอะไร คาดหวัง of their parent like a birthday ไม่ใช่แหละ parent like a birthday พ่อแม่จะเป็นวันเกิดไม่ได้ ผิดสถานะ ข้อ สาม either from their parents on a special occasion like a birthday or on New Year's party ข้อนี้นี่ก็ดูเหมือนจะดีแต่มันหลอกครับ either from their parents on a special occasion มันอยู่ใกล้กันก็จริง special occasion or on New Year party แต่ either เนี่ย มันต้องเฉพาะเจาะจงว่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย either ต้อง ต้องเอา parent เนี่ยออกมาจากคำเชื่อมช่องว่างเนี่ย parent เนี่ยต้องอยู่ด้านหน้า either H B D Happy Birthday or New Year Party เท่านั้น ตรงนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้เนี่ยอาจจะงงเพราะว่ามันยากจริงๆ มันเป็นหลัง either ซึ่งน้องเนี่ยนานๆทีจะได้เห็น นานๆทีจะออกมาข้อหนึ่งเนี่ย onet ก็ถือว่ายากมากแล้วระดับระดับระดับนี้นะครับ คนนี้ต้องตอบว่า either on a special occasion like a birthday เพราะอะไร เพราะว่า special occasion กับ birthday เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ special occasion กับ parent เนี่ยมันไม่ใช่ หรือ parent กับ happy กับ birthday เนี่ยมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นน้องต้องเลือกที่มันคล้ายๆกันก็คือ on a special occasion like a birthday or on New Year party นะครับ